เอออุ้ย เอ็มมา
อืม
เอ็มมา
เออ
อุ้ยป้า พี่โดนกระโดด พี่โดนกระโดดแล้ว กระโดด
อืม
อาหมา
เอ้ย อืม อืม
เออ
อืม
<laughs> เออระวังตกลูกระวังตก
นั่นไงหมอนตกแล้วไง
อืม เก็บเราเก็บ
ภูเขามันน่าจะมีแทมโบลีนประจำโรงแรมมันส่งไป
เอาไปส่งบ้านเราไงขมิ้นมันอยู่บ้านลุงเจไหมขมิ้นมีเทมโบลีนด้วยนะมีอยู่บ้านลุงเจไหม
อยู่ที่นั่นเออ
ไปไหม
ไปเดี๋ยวแม่มาถุง
ไปเหรอ โอ้เดี๋ยวแม่มาส่งอะแม่ไปรับใช่ไหมเออ
โคตรไกล
เจอ
เออ เออ
ถ้าแม่ไม่มาถุงเหรอ
อืม
อ่ะแล้วไงอ่ะถ้าแม่ไม่มาส่งก็อยู่กับลุงเจเลยไงดีไหม
ตอนถ้าแม่ไม่มา
อืม
ถุงเหรอถ้าแม่ ก็โทรหาแม่เลยนะ
เออได้เลยค่ะ <laughs>